นี่ก็บ่เห็น
งับกับมันงับของเขา
ย่าเฮ็ดปุ่มไว้แนวมัน
ค่ะ ค่ะแต่ที่เบิ่งโคตรงานอัน เด็กน้อยเด็กลูกหลานช่วย
เอามีแต่เด็กน้อยได้นี่ สบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วช่องนกสาวลาวเซโนมื้อนี้สนกสิพามาเบิ่งบรรยากาศการซุ่มเอื้อยซุ่มน้อง เกี่ยวกับงานผูกแขนของเรานี่แหละ ซึ่งเพิ่นสิหาเฒ่าหาแก่แล้วก็หาญาติพี่น้องมาซุ่มกันเว้าเรื่องผูกแขนของเราในวันที่หนึ่งเดือน หนึ่งปีสองพันยี่สิบสามนี้ และ จะมี ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งสองฝ่ายเนาะคือทางฝ่ายของ แม่สาวนกแล้วก็ทาง พ่อของสาวนกคือจะมีสองกำสองฝ่ายเนาะทางแม่แล้วก็ทางพ่อเอื้อยน้องผู้เฒ่าผู้แก่ และสำหรับของกินแม่นเราจะแกงหวายใส่หมู สู่เพิ่นกิน เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศการซุ่มกันเลยบ๊ายบาย
ยิ่งให้หาไม่ยิ่งเลย หรือว่าผู้ชายหาคือนี่ทั้งยิ่งทั้งชายก็จบคือกัน
ว่าผู้หญิงก็แต่งไป
คอยแต่งแล้วล่ะผู้หญิงน่ะ คอยแล้วบ่ล่ะผู้หญิงน่ะ
แต่ละเงาแล้ว
เอาบอกก็ได้บอกให้มึงหาผู้หญิงนี่ดิ
หนังเนาะเพิ่นก็ให้มาฟังร่วมฟังอย่างนี้แล้ว
มันก็ให้แล้วจับมือถือเหนียวพี่น้องของพุงมันก็ได้กระบอก
แต่
ตีมันแล้ว
เพิ่นก็ขอเพิ่นก็เว้า เป็นนี่นะ
เออในน้ำความมาอยู่นั่นเออเรานึกว่าโอ้ครูมันอยู่ไกลคือมันเงามันเข้าหัน แม่ กระเท่ามามาร่วมน้ำครับ หากมันบอกคือเนาะกันคือคือว่าคนลงคนตายเนาะแต่คนลงคนตายนี่มันว่า อยู่มันมันลือแล้วล่ะ คนบ่มีดิต้องได้ขอ เออขอเพื่ออันนี้นี่มันบ่แม่นมาพังอันนี้ก็ทางพี่มันก็ลือแล้วถ้าจะเว้าแต่เขาได้ผู้เขน
ว่าเอา คนพวกลูกเขานี่แหละเอาฉันจำใช่ไหม ว่ากันเนาะ ใกล้เคียงบน
เออทางนี้ให้หมอตอนนั้นนำเนี่ยมันบ่ได้ก็ทางนั้นมาต้องการเนี่ยก็ โอ้ว่าตัวนี้มีแต่ผู้เขตมีแต่ภาพเดียวเรื่องบ่สมมตินานานี่นะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่บ่ อันเคยกัน ดูผู้ละสมมติว่านั่น ก็ได้ว่าอยู่ในเงา อยู่ในเงาอันเดียวก็ยัง ว่าว่าเอาเบิดสิบสอง โอ้เดี๋ยวนี้เฮา มันหลายพวกนั้นมากินข้าวนึง ตัดลงไปเอา เอาแม้ละเอาแม้หนึ่งคนเป็นหกคนก็ยังได้อยู่ ผมเคยเฮ็ดอยู่ในแต่เก่าก็ดีนะ หากอันนี้บ่บ่บ่แม่นนั้นเด้ออันเบาอันนั้นซื้อได้
ยกตัวอย่างเนาะ
ยกตัวอย่างซื้อได้
บักลีบอกไผ่ล่ะจะข้าพุ่นละน้ำเลลงมา คนบ่มาบอกหมู่บ่มานี่
เจ้าเอาคือ แบบนี้แบบครบเลยว่าเขาโจมตีได้บัด นี่ว่าบ่ได้บอกได้บัดแล้ว
หาว่าบอกแต่น้ำบักเลลงมาเด้อว่ะ หามาแขวน
บ่เห็นผัวก็ต้องบ่ช่างน้ำ
แขวนลงมาพี่
ประชุมได้ทุกวันนี้ก็แล้วคนน่ะโทษลาย
มันเอาแต่งเคยแล้วมันสิยากบาดที่มันเคยเงาเขาบัดเท้าไป บอกไปบาด
บอกหมอเล็กหมอเล็กก็บ่มาบัด
อ่า
เล็กกันนั่น บอกช่วยก็ยืมเขาอีกแล้วเขาบ่รู้เก่าแล้วบอกแมวอ่ะ บอกจ้อยบ่บอกนะ
บอกอันนี้อยู่แต่ว่าแบตเงาเขาชาตินี่ก็ไม่มีมีแต่คน
ไปไปบ้านเห็นหน้านู้น
นาทีมาแต่คนจะได้แบต
บอกเขาก็บ่มา เขาก็บอกหลายเติบ ว่ากันว่า จัดว่า
อันนี้จะเป็น ผู้จด
หลายผมก็ว่าหลาย
ผู้จดผู้แต่งว่าเอาไผเอาไผ
นั่งเจ้าว่านี่แล้ว บัดหมู่ว่าบัดแล้วบัดเวทหมู่นี่นะ
นั่นมันเอาได้นี้เนาะก็ได้ยินหลายชื่ออยู่สุดใสสุดเฮินได้เฮียงบ่ เฮ็ด
แล้ว
ยังมี เชิงกับลูกคนผลเท่านั้นแหละสองคน จะบังยัง
ยังบ่ล่ะ ยังบ่
ยัง
ลุงรองนี่ เคยใช้สายบาน
วันที่หนึ่งวันอาทิตย์แล้วก็สิบค่ำ
หมูอ้อมอุ่น ที่ว่าเด้อ แล้วนั่น ที่ เคยเพิ่นนี่
ตั้งแต่เพิ่นเขา
เฉิง
เขาเพนนี่
ชองละพูด
บ่
พูดนะเขา ชื่อได้นี่
เดินด่านะ
หกแล้วแม่ เคยมาใช้เด้อ
เขาเคยป่าบ้านน้อยเจ้าละ
เป็นกับเทียนตัวนี้ เคยมาใช้
เออเดี๋ยวค่อยที่เนาะ
ได้เคยได้ยิน
คอยบอกเอง
เคยจันว่างนี่เนาะ
ฮอตเฮิรนบ่หมุน
หลังเดียวเนาะ
โตเก่งเป็นทางบ้านน้อยชายลบ
บอกเด้อ
บ่คนจะได้บ้านน้อยชายลบแหละ
มาจากคนนะ ตูนครับฉิน
บ่เออ
ตัวอยู่ไกล
เดี๋ยวค่อยบอก
มันบ่มีผู้มาก
ไปไปบอกบาเล็กบาเล็กก็บักลีเดอร์ถือเห็ดกินด้วยนะมือวันที่หนึ่งงานเขาจะไปบอกเล่าไปบอกเคยให้เขาไปบอกเองเขา เออเดี๋ยวค่อยไปบอก
ผ่านบางแล้วบัด
บ่ได้โตเนาะ
มันบ่ได้จังว่าบัดชื่อโตโลญาติหมู่โบอยู่นำ
คักได้เหยนี่คักได้ว่า คักได้เหย
แล้วแบบ
เบิ่งได้เบิ่งกันได้บ่
แม่นแหละแม่นก็เอาสิล้านเราแหละ
เห็นไหมนี่จังหวะ
ผู้ใดไปแล้วก็เว้าเลยก็จะเป็น
คือเก่าเนาะ
จะได้ได้
อยู่ยันว่าเพื่อนนั้น
อืม คันคิดว่ามีเท่าแก่เราเอาทั้งสองเลย
แม่น
เราทั้งสองเราพวกโคโตแขนนางอันนั้น
แกงไปทางหน้า
เพื่อนหลังนั้น
มืออันนั้น
เกี่ยวมานั่งหน้าพากัน
เรื่องเท่าแก่มันต้องไปทางหน้า
ว่าบอลพวกเรา
เออตอนนี้ก็รวมแล้วละเนาะมีแต่เฮาสิเอา ย่อเขาลงมาให้ให้เพิ่นกิน
มาโมลี่ก็บ่มานี่ โมช่วยมาไปทำไมผมมาเห็นตำรวจ
อันนี้จะเป็นแม่ครัวเนาะแม่ครัวมื้อนี้เพิ่นเป็นโซฝีมือในการ แกงหวายใส่หมูแล้วก็คั่วหมูใส่ผักกะหล่ำ ว้ายเป็นแต่แซ่บแฮง
โยมจากเหลวไว้
เมื่อรวมแล้วเขาก็สิมา กินข้าวเนาะเพิ่นก็สิกินข้าวมีแกงหวายแล้วก็คั่วหมู
ผูกแบบนี้ผูกแขนเอาผูก
ไว้ครับ
ได้ได้เสียผู้แขนเอาผู้บัน หาผู้ก่อน ไอ้น้องก็ไปกินอ่ะ รีบละ
แกงไว้ หมู่บ่ฮอดบ่ถึงคนว่าน้องมันพอกาย ใช่จะพักเองนึกว่าคนเบาหมู่ แน่เนาะเออ โตบ่ลอย อยู่บ้านว่าแต่หมู่ไป ไป
ก็ว่าที่บ่ห่อบักจ่าไปโทรมาว่าไอ้ห่อกระตุก
บุ้มแซ่บบ่
เขามาจะ
แห้งคักเลยเนาะ
แซ่บบ่ อ้าวยกให้เป็นกระซ้ำเลยนี่
เนี่ยผมแล้ว
นุ้ย
มาแต่หน้า
มาพี่ เออไม่ได้นะคะ
ไปหนุ่ย
มาพี่ค่ะ
ข้าวสามัคคี
มันเนี่ยมันมันที่ไหนบอกมันที่ไหนเยอะ
เออข้าวก็จะ
มาลาไม่ได้ดีค่ะ
อันนั่งคอนี่ลูก ลูกแม่คน ไปไป ไปมาเขาได้เห็นเอามาเอามา คอยเล็กนะ มันบ่แม่นคอยเล็กพักอันนี้ คอยเล็กเขาไว้พักคอ ใช้น้ำยา
อันนี้ย้อนยังมันอย่างแค่แค่
มา ใช้บ่ได้อีกนี่ก็ดี
ใช้บ่ได้
นี่ก็บ่เห็น
งับกับมันงับของเขา
ย่าเห็นอยู่ไม่แนวมัน
ขาเต้ขาเต้ที่เบิ่งโคตรงานอัน เด็กน้อยเด็กหนุ่มล้างถ้วย
เอามีแต่เด็กน้อยได้นี่
อ๋อ
ด้วยนึงก็ได้ดอกข้าวค่ะ ด้วยนึงก็ได้ดอกข้าวค่ะ
โดยนึงเป็นมันจะมากกระแทกที่กับบ่ได้กับบ่จบ
สี่สองสัน
สองกับสี่
สอง <laughs> แต่ผมนะ <laughs> ผู้ไปแท้
แล้วมาถ่ายเอากับบ่บอกบ่
แต่ผมผู้ไปแท้
พอตื่นแน่
น้ำเขียวน้ำแดงน้ำขาว
กับพอตื่นแน่
แต่คิวเราถามว่านี่
อันนี้แม่ปรุง
มันกินถึงว่า
ยายน้ำนะแม่แม่ปรุง
ยายน้ำบ่
ในบุ่มแน่มา
ในในเต็มบ่
เอากินให้มันได้สักคน
อ๋อ
กิน แล้วล้างไขมันดิ
อ๋อ น้ำแดงหูแซ่บ
คนมาได้กินหัวหอมหัวหอบอยู่ช่วย แล้วบาน แล้วคนมาได้กิน ยายมากินได้
เอ้ยเออ
เบิ้ลเฮ็ดได้คุณหรือจบ
โอ้กินน้ำให้
ของบ่แล้วแต่ก่อนจะยากมากเท้ายากมากคน
หลังจากล้างถ้วยแล้วก็พากันกินข้าว
ทูทู
ไอ้ทำกินมานี่
อันแก้วน้ำหวานนี่จับเบอร์ก่อนก็ได้บ่เบอร์หายน้ำนี่ตัวมันเบิดแล้ว
บอกไปบ่ได้เลยบ่ทันแล้วเวียแล้วงานจะได้แก่
เอาดูพูดอันเบอร์
โอ้โหนี่กิน